สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers กันนะฮะอยู่กันในช่อง Nueng GTC ก็ถึงเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Login 7 วันรับกบ 9 ดาว 1 ตัวนะฮะซึ่งคนอื่นนี่ได้กันไปตั้งแต่ ชาติไหนละ <laughs> ผมเพิ่งจะได้นะฮะคือไม่ได้เข้าเกมนะครับเพราะว่ามีแบบ ไปนู่นไปนี่นะฮะก็ต้องโอ้โห login ช้าพลาดกบม่วงอีกแล้ว <laughs> เสียดายกบม่วงนะหายากนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับได้กบ 9 ดาวมานะฮะในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำให้ ID รองจริงจังสายฟรีของเรานะฮะหรือว่า ID รองจริงจัง V2 เนี่ยนะ โหดขึ้นไปอีก1ขั้น นะ โหดขึ้นไปอีก1ขั้นคือยังไงคือผมจะมาอัพตัวละครสล็อตขึ้น9ดาวและลุ้นความสามารถ9ดาวกันด้วยว่าเราจะได้อะไรและผมนะครับก็จะใส่กบ9ดาวให้กับ Cony สล็อตไปเลยเพราะว่า Cony สล็อตเนี่ยจะเป็นตัว9ดาว max ตัวต่อไปใน ID รองจริงจัง V2 นะฮะทำไมผมถึงให้ตัวละครนี้เป็น9ดาว max ตัวที่2ของทีม1ครับมีเกียร์ใส่ให้2ครับมีแม่นยำธาตุใส่ให้ด้วยถือว่าเป็นสาย stun ทีมที่ดีอีก1ตัวนะส่วนกินโทคิเอาไว้ก่อนเล่น9ดาว160ไปก่อนละกันนะฮะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมขาดหินสีม่วงนะฮะอยู่11ชิ้นนะครับซึ่งผมจะ แลกตรงนี้เลยนะครับ เป็นกิจกรรมอีก4วันจะไปแล้วรีบเอาพวงกุญแจมาแลกนะครับ นี่เลย มันจะอยู่ตรงหิน อัปเกรดธาตุนี่หินธาตุ เราเลือกมาทั้งหมด11อัน นะครับอย่าลืมมาแลกกันนะ นี่ไง เกือบผิดต้องแลกมืดไม่ใช่แสงดิ <laughs> งงไปหมดแล้วนะต้องแลกมืดนะครับ ผมก็จะแลกมืดเก็บไว้เลยนะเพราะว่าแสงผมน่าจะมีเยอะแล้วอะเนาะแลกมืดเก็บไว้ดีกว่า นะแลกมืดมาครับ เอามา Cony Slot ของเราได้เวลาเฉิดฉาย แล้วผมก็จะเอาไปเล่นใน PVP ให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับ ในร่าง 9 ดาวบวก 2 แต่ผมเสียดายครับ วันนี้ผมเล่นเป็นวันพุธ ซึ่งวันพุธเนี่ยมันเหรียญ2เท่าอ่ะ มันไม่ใช่ Up Ranger 2เท่านะ Up Ranger 2เท่าจะเป็นวันศุกร์กับเสาร์อาทิตย์เนาะ ทำไมเสาร์อาทิตย์ถึงมองว่าเป็น Up Ranger 2เท่า เพราะว่าเขาเขียนว่า all all ก็คือแบบทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเสาร์อาทิตย์จะได้หมดเลยนะ ผมก็เลยบอกว่า Up Ranger มีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย buff ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยอยู่หมดเลยในวันศุกร์ในวันเสาร์อาทิตย์เนาะประมาณนั้นนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบเฮ้ยรอเสาร์อาทิตย์ก็ได้ได้ทั้ง Up Ranger Up Gear EXP คูณ2ได้ทั้งเหรียญได้ทั้งสมบัติเป็นคูณ2หมดเลยนะอ่ะ มาฮะอันดับแรกรับกบ9ดาวมาก่อนตัวที่1นะครับ login 20 วันและอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับอีกตัวหนึ่งก็คือมาจากการที่ผมเอาพวงกุญแจ300พวงไปแลกตรงนี้แลกมาแล้ว นี่เลย ก็เลยมี2ตัวนะฮะก็ ขาดอีก2ตัวเดี๋ยวคิดว่ากิจกรรมหน้าก็น่าจะมีแจกอีก Cony Slot ผมก็จะ max เร็วๆนี้นะฮะมาครับเดี๋ยวเรามาลุ้น Cony Slot ขึ้น9ดาวกันขอเป็น ร่างโคลนเลย จบเป็นร่างโคลนคือจบเลยนะ Cony Slot จบแน่นอนมาฮะ ร่างโคลน โอเคถ้ามันได้ร่างโคลนมันก็จะง่ายเกินไปนะฮะมันก็จะไม่ใช่ช่อง 1 GTC ที่เกลือขนาดนี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเราหาในส่วนของตั๋วปลุกพลังมา ตั๋ว reset เนี่ยมารีหาร่างโคลนนะครับถามว่าอันนี้ดีไหมนะฮะผมว่าผมก็ไม่ค่อยได้กลัว นิสัยเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ได้นะฮะอันนี้ก็ได้แต่อันนี้คือดีสุดละนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยหากันละกันอ่ะใส่กบ9ดาวไปเลยครับผมนะแล้วก็ใส่ลีโอนาร์ดไปไม่รู้เหมือนกันว่าในคลิปนี้ผมจะอัพได้170ไหมเพราะว่า วัตถุดิบเราไม่มีเลยดีกว่าเนาะ วัตถุดิบเราแทบไม่มี จะอัพได้ไหมไม่ใช่วันคูณ2เลเวลด้วย นะครับ อ่ะลีโอนาร์ดมาเฮ้ยทำไมผมมีกบ8ดาว EXP เยอะจัง อ๋อได้มาจาก รูเล็ต ได้มาจากรูเล็ตเนาะรูเล็ตนะฮะรูเล็ตก็คือจะเป็นตรงนี้เลย นี่ ได้จากรูเล็ตไม่ใช่อันนี้ <laughs> กดผิดนี่ฮะกระดานหมุนเนี่ยรูเล็ตนะฮะนี่เลยได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้แหละแต่ผมอยากได้ตั๋วแต่ตั๋วไม่ออกเลยนะครับ ถือว่าเป็นการเคลียร์คลังไปในตัวด้วยเพราะว่าคลังเหมือนจะเต็ม คลังเหมือนจะเต็ม ไป166แล้วโอเค เคลียร์คลังไปในตัว 167 โอ้โห ไม่ขยับเลยฮะ นี่แค่ 170 นะฮะ ยังไม่ไปถึง 180 นะ 180 ผมว่าคลิปนี้คลังเรนเจอร์ผมหมด <laughs> แค่นี้ก็หมดแล้วเนี่ยนะ 168 อ่ะ ถึงเวลาเสียสละ อ่ะ ยังอยู่ อาจจะต้องเสียสละในส่วนของเรนเจอร์ 8 ดาวนะครับ ที่ผมอาจจะไม่ได้ใช้ อ่ะ ไม้ไปเลย ไอตัวไม้ผมไม่ค่อยอยากเห็นหน้าอะไร ออกมาบ่อยเหลือเกินในร่าง 7 ดาวเนี่ย <laughs> บาวไฟเก็บไว้ตัวเดียวพอ นี่ไง โอ้ย ผมไม่ได้เอาจุติตรงนี้เฉยเลย เรียบร้อยครับผมนะ ก็ Cony Slot ของเราเลเวล 170 เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ถือว่าสวยงาม ขาดกบ 9 ดาวอีก 2 ตัว เพื่อที่ผมจะทำ max 9 ดาวตัวที่ 2 ใน ID รองจริงจัง V2 ของเรานะ ไหนๆเราปั้นมาแล้ว เราเอาเขาไป PVP กันหน่อย ว่าในโหมด PVP เนี่ยจะเก่งขนาดไหน จะโหดขนาดไหน 9 ดาวบวก 2 นะ ให้สังเกตในส่วนของการ stun นะครับ ที่ตายติด last มีโอกาส stun ศัตรูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอหาทีมที่เราพอจะไหวก่อน เพราะว่าค่อนข้างที่จะตึงมือนะ <laughs> มา เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง นี่เป็นยังไง เกมแรกครับผม โอ้โห ได้ไหม ไหวอยู่ปะ นี่ครับมา ยังไง ยังไงฮะจังหวะนี้ โอ้โห เหมือนเราไม่มีแร่ปล่อยฮะ ผมอาจจะต้องแบบหาเกียร์ช่องท้ายดีๆมาใส่ให้ Cony Slot นะ เพราะว่าเราทำรถแร่ 3 จุดไม่ได้ แร่มันเลยเยอะนะ เนี่ย 500 นี่ผมถือว่าเยอะอยู่นะ แต่เล่น 5 ตัวก็พอได้อยู่ ถ้าเล่น 10 ตัวไม่ไหว ถือว่าพลิกเกมมาได้เห็นไหมครับว่าศัตรูเนี่ยสตันจนแบบไม่สามารถเดินมาได้ แล้วก็ทำให้ทีมเราเนี่ยปล่อยลุงหนวดไปเรื่อยๆ ลุงหนวดก็สร้างกองทัพทำ damage ไปเรื่อยๆ เนี่ยแหละนะครับ คือความเกรียนความโกงของ Cony Slot นะฮะ ที่ทำให้เราชนะได้นะครับ ตัวบินเราจะข้ามนะ เพราะว่าการบินเราไม่โหด อ่ะ เดี๋ยวให้ดูครับ คือ Cony Slot เนี่ยเขาจะแบบคอย stun คอย stun และยิ่งปล่อยมาเรื่อยๆ ก็จะ stun ทีมฝั่งตรงข้ามไปเรื่อยจนแบบเขาไม่ได้ทำอะไรยืนนิ่งเห็นไหมเนี่ยกินโทคิยืนนิ่งฮะ กินโทคิยืนนิ่ง ยมทูตยืนนิ่ง นี่ฮะเห็นไหมยืนนิ่งฮะยืนนิ่ง โอ้ยแต่ผมโดนหยุด5วิรัวๆเลยนะ นี่เห็นไหมเนี่ยยืนนิ่งฮะจะเริ่มยืนนิ่งแล้วนี่ฮะยืนนิ่งเลยนี่ยืนนิ่งฮะยืนนิ่งนี่นิ่งอีกแล้วเห็นไหมนี่ฮะก็จะยืนนิ่งแบบนี้เลยนี่แล้วเราก็จะค่อยๆพลิกค่อยๆดันมาชนะจะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผมนะเกมที่2อ่ะประมาณนี้นะครับ Cony สล็อต9ดาวบวก2นะครับ ID รองจริงจัง V2 ของเรา อ่ะเดี๋ยวลองเล่นทีมนี้ดูนะครับ ผมขอใส่ตัวกันบินสัก1ตัวแล้วกันเผื่อเจอตัวบินเนาะผมว่าทีมเราตอนเนี้ยเล่นแค่5ตัวไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า โอเคไม่มีเกียร์เพราะว่าแบบ ทีมรองเราผมว่ามันถ้าเจอพวก combo ตัดแร่แร่พันมันจะมีปัญหาเอาเนาะ มันจะมีปัญหาในส่วนของแบบ ปล่อยตัวไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เล่นแบบนี้ไปก่อน นะ นี่นะคือผมพยายามได้ลดแร่แล้วแต่คือเราต้องเอาแม่นยำไงเราเลยทำลดแร่3จุดไม่ได้นะครับก็ต้องยอมเสียตรงนี้ไป นะอ่ะลุยต่อครับมาอีก3เกมสุดท้ายนะ ปึ๊บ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  โหนี่สล็อตเรา อันดับแรกขอเอาความได้เปรียบ item ไปก่อนเพื่อสร้างกองทัพสล็อตนะ นี่ครับจะเห็นนะฮะว่าเอาเจอตัวบิน นี่นะ เนี่ยกินโทคิเดินมาโดน stun นะ นี่ฮะกินโทคิโดน stun นี่ เรียบร้อยไม่รอดนะฮะโดน stun โดน stun นะฮะ ปล่อยกันบินมา ปล่อยมาเรียบร้อยนะครับก็ ชนะไปอีก1เกมนะครับน่าจะดันได้เรื่อยๆเลยนะ ขึ้นเพชร2แล้วนะครับ ID รองจริงจัง V2 เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะมีดันขึ้น Master ยังไม่เคยขึ้น Master เลย เดี๋ยวเจอตัวนี้หน่อยแข็งตึงอันตรายตัวนี้หน่อยนะนักรบช้างเนี่ย <laughs> 9 ดาว max คู่กับกิน9ดาว max เนี่ยมันโหดมากเลยนะตัวเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองดูดิว่าสล็อตเราเนี่ยจะหยุดยั้งความโหดของบาวช้างได้ไหม อยากรู้ เรียบร้อยครับบาวช้างโดน stun ไปแล้วจังหวะนี้แต่เหมือนตอนนี้เราโดน combo แร่พันอยู่ เหมือนจะ stun ไม่หมดแต่ก็หมดอยู่ ยังไงฮะจังหวะนี้โอ้โห stun ตอนนี้ stun ช้างอยู่จังหวะนี้ครับ stun ช้างอยู่กินก็ยิงกินก็ stun นะฮะ โดนร่มนะคังุระร่มคังุระนี่เรียบร้อยฮะ ก็ได้เป็นชัยชนะของเรานะครับ นะก็เห็นเลยนะว่าช้างปล่อยมานี่แบบ ยังโดน stun เลยฮะช้างเดี๋ยวไปเปิดเกียร์ให้ทุกคนดูหน่อยถือว่าเกียร์ตึงนะ3ชิ้นนี้ตึงมากแต่ก็ยังโดน stun แม่น ยังถือว่าแบบ โหดมากอะสล็อตมี แม่นยำธาตุนะครับแบบยิงแม่นนะฮะ ช้างแบบ เกียร์ดียังไม่ไหวนะฮะ คิดไม่ผิดนะฮะที่ผมปั้นตัวนี้ขึ้น9ดาวบวก2อนาคต9ดาว max แน่นอนนะฮะอ่ะต่อเลยนะครับทีมต่อไป ตึงๆขอแบบตึงๆเลยมา เรายังไม่แพ้เลยใช่ไหมเนี่ย ไป นี่ครับมาฮะมาถึงก็ stun ฟาโรง ยังไงยิงล่วงไปแล้วลุงหนวดยิงฟาโรงล่วงไปเลยฮะโอ้โหโดน stun แล้วนะ มายากลยืนนิ่งฮะ เอามาตายหน่อย ยืนนิ่งนี่กระเด็น damage กระเด็นนะปึ๊บปึ๊บยังไง จังหวะนี้ยังไงพัดมาพัดมาเราไม่กลัว เรา stun นะ stun เรียบร้อยนะก็ได้ชัยชนะทุกเกมนะผมไม่คิดว่าจะชนะทั้ง5เกมเลยนะ <laughs> อ่ะก็ถือว่าเราปั้นตัวละครดีช่วยทีมได้นะก็ถือว่าโหดทีมเราก็โหดขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะฮะอ่ะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าใครที่ปั้นสล็อต9ดาว max หรือกำลังเล่นสล็อต hyper max อยู่ก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยว่าเฮ้ยทีมเรามี Cony สล็อตเนี่ยมันดีขึ้นไหมมันเก่งขึ้นหรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกไว้หน่อยผมอยากรู้นะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ